านอ่าสิเว้าเลียงมามือมามือว่านนี้ยังมาขึ้น มาฮอดหน้าวัดเข้ามาวัดก็ได้ เข้ามาวัดก็ได้เพิ่นมาฮอดตีสองตีสามเข้ามาวัดก็ได้ เอ่อพอเข้ามาวัดก็ได้ต้องต้องให้พระอยู่วัดนี่ไปเอิ้นเอา อ่าจังจิจังนำเขามาวัดได้ อ่าพอเขามาวัดแล้วเพิ่นก็ขอ ขอเทพเทว่าขอเจ้าที่ขอเจ้าทางขอเทพเทว่าให้เขามาอยู่ในวัดนี่ได้ จังค่อยสามารถเคลื่อนเขามาในวัด คันเคลื่อนเขามาในวัดมาฮอดนี่นี่สิเลี้ยวไปสิละครับสิเลี้ยวไปทางขวานี่เสียวมาตั้งข้างหลัง มาฮอดซื้อนั่นรถลมครับ รถลมไปว่าได้อีกตีสามเด็กโทรเอา รถไถมาดึงครับ มาดึงมาดึงดึงมาตั้งไปข้างหน้าจังค่อยจังค่อยอยู่เอาเต้าองค์เทพมาบวงสรวงแล้วก็ไปแห่อ้อมบ้านแห่อ้อมบ้านเมื่อวานแห่ฝนตก พอดี พอดี ฝนกับฝนงาม ฝนตกพอดีอ่าบัดนี้เพิ่นก็เลยเข้ามาบัดนี้พ่อเข้ามาแล้วความสังเกตว่าครับพ่อทุกอย่างเหตุตามถูกต้องเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สามารถเข้ามาประดิษฐาน อ่าอยู่แท่นของเพิ่นได้เพราะฉะนั้นหลังจากล่ำบวงสรวงแล้ว ผู้ใดขออันไหนสิได้อันนั้นมื้อนี้ เอ่อขออันไหนสิได้อันนั้นบ่ได้มื้อนี้ก็ได้มื้อรุ่น เอ่อบ่ได้มื้อรุ่นก็เลยมื้อต่อไป นะครับก็คือให้เข้ามาอธิษฐานขอพร เพราะฉะนั้นจึงว่าเป็นครั้งแรกที่สร้างองค์นาคเทพขึ้นมา เป็นครั้งแรกที่มีการมาล่ำบวงสรวงตั้งแต่ตั้งวัดว่าวันมาแต่มาสองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้สี่สิบเจ็ดปีบ่บนตาราง เออ ได้สี่สิบเจ็ดปีนี่ผมก็จะมีการล่ำล่ำหลักล่ำใหญ่เด้บ่แม่นล่ำธรรมดาล่ำธรรมดากับล่ำทุกปีละแต่ว่าล่ำใหญ่จังซี่อ่าบ่แม่นล่ำธรรมดาครับแม่ซี่เป็นผู้กำกับเลยครับ เออคุณแม่กำกับเองคันล่ำบ่งามนี่คุณแม่ตัดออกคนละ เออเพราะฉะนั้น ตอนที่ล่ำอยู่นี่คุณแม่ซี่เพิ่นสิย่างสำรวจเลยครับผู้ใดล่ำงามล่ำบ่งาม ผู้ใดล่ำบ่งามตัดรางวัล เออครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอ กำลังเช็คเครื่องเสียง กำลังเช็คเครื่องเสียงหลังจากที่ ล่ำถวายแล้ว ครับหลังจากที่ล่ำถวายแล้วก็ให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยแหละครับ อยู่เพื่อชมการแสดง ชมการแสดง ประวัติของหลวงพ่อสุนิต เพิ่นมีความเป็นมาจังได นักแสดงที่มาแสดงประกอบประกอบประวัติของเพิ่นหลังจากแสดงประกอบประวัติแล้วก็ สิมีกิจกรรมต่อไป ก็คือ การทอดกฐิน อยากให้นั่งล่ำทุกคนเนี่ย ทอดกฐินน้ำกัน หลังจากทอดกฐินแล้ว ทอดกฐินแล้วก็จะมอบรางวัล มอบรางวัลให้แก่คณะนางรำทุกหมู่บ้าน นะครับนางรำบ้าน หนองแค่บ้านแต่สี่สิบคน บ้านหนองเม็กใส่หนองเม็กยกมือกันนะหนองเม็ก สูงสูงลูกสูงสูง อ่าสูงสูง เออหนองเม็กนี่อำเภอหนองเรือเลยครับบ้านเกิดของหลวงพ่อ มาตั้งห้าล้านคน ครับมาหาล้านคน บ้านหนองเม็ก เอาบ้านโคกกลางยกมือโคกกลางยกมือ เอาโคกกลางนะครับโคกกลางนั่นหรอโคกกลางยี่สิบคนเอาหัวหนองยกมือหัวหนอง หัวหนองยกมือไหนเราหัวหนองอ่ะ เอ๊มาวัฒนอดอยู่ เออเอาหัวหนองยี่สิบคน เอาหัวหนองยี่สิบเอาห้วยโจด ห้วยโจดยกมือสูงสูงห้วยโจดสวยๆอันนี้ก็ยี่สิบคน วันนี้ถามว่าเป็นหยังจังเป็นบ้านโคกกลางเป็นหยังจังเป็นบ้านห้วยโจดเป็นหยังจังเป็นบ้านหัวหนอง เออบางคนก็ที่ว่าเข้าใจบ้านอื่นอำเภออำเภอกระนวนแปดสิบบ้านทุกเอิญมาวัดทุกบ้านรถบ้านเราคนก็ได้ตัวเนาะแต่ว่าเอิญเพราะว่าหยัง เพราะว่าบ้านอื่นเขาเจ้าบ่จักหลวงพ่อบ้านแต่ เออบ้านอื่นเขาเจ้าบ่คุณเคยบ่หูจักหลวงพ่อบ้านแต่แต่ว่าบ้านหัวหนองกันว่าหลวงพ่อบ้านแต่นี่เอิ้นเอิ้นกับมาเด็กลำ เออขอให้ได้ยินข่าวได้ยินข่าวตั้งแต่เพื่อนเป็นแต่หลวงพ่อจุดธูปเนี่ยนั่งลำมาล่อแล้วก็หาเทิน นะครับนี่บ้านหัวหนอง เออเพิ่นไปเพิ่นมาประจำสองบ้านห้วยโจด อ่าบ้านห้วยโจดกันในน้ำวัดสว่างห้วยโจดคุ้นเคยกันมาวัดป้าห้วยโจดพระอาจารย์นรงค์เวชลูกศิษย์หลวงพ่อ อันนี้เป็นอย่างที่เป็นบ้านห้วยโจดวันนี้บ้านโคกกลางบ้านโคกกลางกับบ้านแต้นี่อ่าการสัมพันธ์กันมาตั้งแต่เริ่มตั้งบ้านบ้านแต้ตะกี้บ้านโคกกลางเพิ่นมีเจ้าวาดองค์หนึ่งอ้วนๆ อ่าเพิ่นมาประจำอยู่วัดนี้อ่าเดี๋ยวนี้เพิ่นพอท่านเป็นแล้วเพิ่นบ่เป็นเจ้าวาดแล้วละนะครับอ่าก็เลยญาติโยมมาโคกกลางนี่ก็เลยคุ้นเคยกับบ้านแต้ก็เลยพาลูกพาหลานมาล่ำถวายตะกี้เนี่ยมาแม่สดแม่เฮี้ยง นายสุรไส้ นายเหิน โอ้จังหลวงพ่อเบิดละพวกนี้เพิ่นก็เลยว่าเอาลูกเอาหลานมาล่ำให้แน่ก็เลยไปเฝ้าลูกเฝ้าหลาน ได้มาละกำผ้ากำแพงได้มายี่สิบคนทำมูอยู่ดอกมาโคกลางกระได มาจาก อันนี้คือกันเด้ว่าจะส่งข้าวมาป้อน ตื่นจะ อ่าตีห้าพุ่น เออ นะตั้งห้าทุ่มพุ่นก็พอท่านรับท่านนอนก็มีนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เว้าอยู่นี่เว้าล้อเครื่องเสียงเด้ กำลังแต่งเครื่องเสียงเครื่องเสียงคนไปแห่ในบ้านพอแห่มาหอดหาวัดเครื่องเสียงตายเพราะนะ เออ เออเพราะฉะนั้นก็เลยเข้าจัดระเบียบ บัดนี้อาละคนเห็นรูปนะครับแต่ละพ่อใหญ่พานกับพ่อใหญ่เอ่อหยังก่อนนี่เออคนไทยรูปพ่อใหญ่โกเวนไทยรูป งาม เออเอาพ่อใหญ่ละพารถ คนไทยรูปงามเพราะฉะนั้นผู้ใดฟ้อนงามนี่เพิ่นสิไปถ่ายรูปเพิ่นสิถ่ายบ่ให้ผู้จักเด้กล้องเพิ่นซูมเอา เป็นตัวตีโอ้ยบ่ยากนางลำร้อยคน
ทุกท่านประนมมือขึ้นและก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสังฆเจ้า
คุณพระสังฆเจ้า
คุณบิดา
คุณบิดา
คุณมารดา
คุณมารดา
คุณครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
คุณเทพดาเจ้าทั้งหลาย
คุณเทพดาเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อ
ชื่อ
ระบุชื่อตัวเองนะครับ ขอบูชา
ขอบูชา
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
คุณพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระสุวรรณพัชรโชติ
พระสุวรรณพัชรโชติ
องค์นาคเทพ
องค์นาคเทพ
ในวันนี้
ในวันนี้
ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมจิตน้อมใจ
ได้น้อมจิตน้อมใจ
น้อมกาย
น้อมกาย
ถวายบูชา
ถวายบูชา
แด่ครูบาอาจารย์
แด่ครูบาอาจารย์
ในงานทอดกฐิน
ในงานทอดกฐิน
ในวันนี้
ในวันนี้
ตลอดจนถึงการบวงสรวง
ตลอดถึงการบวงสรวง
รำถวาย
รำถวาย
แด่องค์นาคเทพ
แด่องค์นาคเทพ
ในวันนี้
ในวันนี้
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำในวันนี้
ได้กระทำในวันนี้
ขอข้าพเจ้า
ขอข้าพเจ้า
มีสุขภาพ
มีสุขภาพ
ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
ปราศจากทุกเวรภัย
ปราศจากทุกเวรภัย
พยันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง
คิดสิ่งใด
คิดสิ่งใด
ทำสิ่งใด
ทำสิ่งใด
ประกอบกิจการงานใด
ประกอบกิจการงานใดๆ
ให้สำเร็จ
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 ตามความมุ่งมา่ปรารถนา
ตามความมุ่งมั่นปรารถนา
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ปรารถนาแล้ว
ปรารถนาแล้ว
โดยดี
โดยดี
โดยง่าย
โดยง่าย
โดยเร็ว
โดยเร็ว
สามวันเจ็ดวัน
สามวันเจ็ดวัน
นับตั้งแต่ที่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่ที่ข้าพเจ้า
ตั้งจิตปรารถนา
ตั้งจิตปรารถนา
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
ทั้งหลับและตื่น
ทั้งหลับและตื่น
นอนหลับให้ได้เงินหมื่น
นอนหลับให้ได้เงินหมื่น
นอนตื่นให้ได้เงินแสน
นอนตื่นให้ได้เงินแสน
แบนมือไปให้ได้เงินล้าน
แบมือไปให้ได้เงินล้าน
ตลอดกาลละนานเท
ตลอดิกาลนานเทอญ
น สาธุ สาธุ สาธุ